แน่นท้อง จุกท้อง ท้องอืด หรือกรดไหลย้อน ลองสูตรนี้ ท้องโล่งใน 15 นาที สมัยก่อนกินข้าวมื้อใหญ่ๆ ทีไร ท้องตึงจนหายใจไม่ทั่วท้อง ยายจะหยิบขมิ้นชันสดจากตะกร้าในครัวขึ้นมา แล้วบอกว่าเอาไปต้มนะ แล้วจิบอุ่นๆ เดี๋ยวก็โล่งท้อง ไม่นานหลังจิบ กลิ่นหอมเผื่อนๆ ของขมิ้นชันพาให้ท้องอุ่น เบาสบาย อาการแน่นๆ ที่ค้างอยู่ ค่อยๆ คลาย เหมือนปลดปมเชือก วิธีทำแบบบ้านๆ เอาขมิ้นสด 3-5 แว่น ปอกเปลือก ล้างให้สะอาด ต้มน้ำสองแก้วให้เดือดจนเหลือหนึ่งแก้ว กรอง แล้วจิบอุ่นๆ หลังอาหาร ถ้าท้องอืดมาก จิบซ้ำได้วันละไม่เกินสองครั้ง ทิปของยาย ใส่ขิงฝาน 1-2 แว่นลงไปด้วย หอมขึ้น จิบง่ายขึ้น ควรทานเวลาไหนดีที่สุด 1. ตอนที่มีอาการแน่นท้อง จุกเสียดจากการกินเยอะ หรือตอนที่อาหารย่อยช้า 2. ท้องอืด จุกแน่นแบบทั่วไป ถ้าแน่นท้องมานผิดปกติ ปวดรุนแรง ถ่ายดำ น้ำหนักลด หรือปวดร่วมกับเจ็บหน้าอก ควรต้องไปพบหมอนะ ส่วนคนที่ตั้งครรภ์ มีนิ่วถุงน้ำดี หรือใช้ยาละลายลิ่มเลือด ยาต้านการแข็งตัวของเลือด ไม่แนะนำให้กิน ที่สำคัญเลย อย่ากินตอนท้องว่าง ถ้าแสบท้องง่าย ให้จิบเอาช้าๆ หลังอาหาร จะสบายกว่า